ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เรามาเจอกับของเล่นหลากหลายชนิดนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หุยหุยนี่มันปิกาจู ปิกาปิกา ว้าว ปิกาจู ไหนให้ปิกาจูเดินดิ ปิกาปิกา ส่วนนี้พี่โทมัสนะคะ เดี๋ยวเปิดพี่โทมัสให้ดูดิว่าพี่โทมัสจะเดิน ตะดึงพี่โทมัสอยู่มุมนี้ อ้าว อย่าบอกว่าที่พี่โทมัส โอ้โห พี่โทมัสทานหมดแล้ว ตายแล้ว ขี้เกียจไปแล้ว อันนี้ก็ ปิกาปิก้าเหมือนกัน ตะดึง เดี๋ยวให้พี่ปิกาปิก้าเดินให้โชว์โชว์ให้ดูหน่อยสิ เราคือปิกาจู สวัสดีทุกคน ส่วนตัวนี้ มอเตอร์ไซค์เสือนะคะ นี่เห็นไหม มันเป็น รถ ไขลานนะคะ แบบหมุนมาแบบนี้ นี่ นี่เห็นไหม น้องๆมาทำได้นะ รวมถึงพี่ Elephant สี purple นี้ด้วยนะคะ Elephant ทานอ่อนไปแล้วนะคะ ฐานอ่อนไปเรียบร้อยแล้ว นี่มีพี่ไดโนเสาร์ด้วย น่ารักไหมทุกคน ไดโนเสาร์ตัวนี้อย่างน่ารักเลยเนี่ย อ้าว โอ้ยทุกตัวทานหมดไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ไดโนเสาร์เหมือนกัน แต่เป็นสีฟ้านะคะ blue dinosaur Hi ปิกาจู ปิกาจู อันนี้ เสือเท้า อันนี้ purple dinosaur อันนี้สีอะไรเอ่ยน้องๆ สี ฟ้า blue elephants นะคะ หมดหรือยังเอ่ย อ๋อ นี่ไง มีพี่ lion ด้วยนะคะ สิงโต ไหนดูดิ โอ้โห ไปไกลนะเนี่ย ว้าว มันไปได้หมดเลย ดูดิ น้องๆ มันน่ารักที่สุดเลยนี่ โอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ